เมื่อเกิดเหตุโควิด -19 เราต้องแสดงวุฒิภาวะให้เหนือกว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย หลังจากสงกรานต์พวกเราจะสื่อความกับท่านทั้งหลาย ถ้าโควิดยังระบาด เราก็จะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดีย นัดหมายกับพี่น้องสื่อสารมวลชน ถ้าโควิดเลิกระบาด เราจะเริ่มปฏิบัติการนะครับกันต่อพี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน ผมเรียนกับพี่น้องว่าสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งมักจะมาพร้อมกับการชุมนุมทุกครั้ง โควิด -19 รอบแรกมาจากสองแหล่งหนึ่งคือทองหล่อ สองสนามมวยลุมพินี โควิดครั้งที่สองบ่อนที่ระยองและแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน ครั้งที่สามเหมือนครั้งแรกที่ทองหล่อ ถามว่าใครควรจะต้องรับผิดชอบตอบว่าคนประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อำนาจในการบริหารบ้านเมืองพรก.ฉบับนี้ดึงเอามาอำนาจมาไว้ที่ตัวพลเอกประยุทธ์และสบคทั้งหมด ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ ประเทศไทยจะไม่ระบาดครั้งที่สองเลยจะไม่ระบาดครั้งที่สามเลย ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพรับผิดชอบ เพราะอำนาจอยู่ในมือตัวเองเบ็ดเสร็จกว่า1 ปี 11 วันแล้วครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ระบาดณจุดเดิมครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สามครั้งที่สองก็บอลที่ปรากฏที่แทกกันไปแทกกันมาเนี่ยเขาก็รู้กันว่าถ้ากลไกรัฐไม่รู้เห็นด้วยบ่อนนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกแต่เราเองจะไม่เห็นความรับผิดชอบพวกกับผมเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณอดุลเขียวบริบูรณ์อายุ 76 เศษแล้วสุขภาพไม่ค่อยจะดีผมบอกว่าไม่ต้องมา พี่วีระไทยกรคณะพวกเราทั้งหมดที่ยืนนี้ ขอมาพูดกับพี่น้องเพราะ เรารู้ว่าถ้าเราฝืนการชุมนุมต่อไป ซึ่งความจริงความตั้งใจเนี่ย ก็จะว่าวันพรุ่งนี้อีกวันหลังจากนั้นจะหลังสงกรานต์ แต่เมื่อเกิดเหตุโควิด -19 เราต้องแสดงวุฒิภาวะให้เหนือกว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เพราะตลอดระยะเวลายังไม่เคยปรากฏว่า โควิด -19 เนี่ยเกิดจากการชุมนุม ไม่ว่าจะเป็นคณะราษฎรก่อนหน้านี้ ไม่มีประวัติว่ามาชุมนุมและเกิดโควิด -19 มีสถานการณ์เกิดขึ้น 3-4 แห่ง 1 สนามมวย 2 บ่อน 3 ผับ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม แต่แน่นอนที่สุด ถ้าเราไม่ปฏิบัติพวกนี้ก็จะผลักให้เราเป็นจำเลยสังคม ทั้งที่จริงเขาควรเป็นจำเลยสังคมเพราะอยู่ในความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประเด็นต่อมาครับ เมื่อวานนี้ ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ ชุดที่มีนายศิระเจนจาคะเป็นประธาน นายสนธิยาสวัสดี ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถอดเท็จ ว่าผมพูด เข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือไม่ บัดนี้เนี่ยครับทีมทนายความที่อยู่ติดกับผมด้านซ้ายมือผมเนี่ย และคณะทั้งสองคนนี้ ผมได้เซ็นมอบอำนาจ เพื่อที่จะไปดำเนินคดีกับนายสนธิยาสวัสดี 3 ข้อกล่าวหาด้วยกัน ที่เขาแถลงถ่ายทอดผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหมดนั้น ความผิดแรก คือหมิ่นประมาทผมอย่างชัดเจน ความผิดที่สองแม้อ้างว่าเป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษ แต่ประสงค์ให้มีการดำเนินคดี เข้าข่ายการแจ้งความเท็จนี่นะครับข้อหาที่สอง ข้อหาที่สามเพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป เมื่อกล่าวหาคนอื่นเนี่ยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็จะแจ้งความจับนายสนธิยาในความผิดเดียวกันนี้คือมาตรา 112 เหตุผลก็คือว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ได้ให้การคุ้มครองเนี่ยนะครับ4บุคคลเท่านั้น 1 พระมหากษัตริย์ 2 พระราชินี 3 รัชทายาท 4 ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ไม่ได้มีตัวอักษรใดวรรคใดว่าให้การคุ้มครองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะฉะนั้นถ้อยคำกล่าวหาว่าผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าข่ายเป็นการหมิ่นประมาท แจ้งความเท็จและผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เอง ผมเรียนกันไว้แล้วว่า พลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์และไม่มีวันจะได้เป็นด้วยเพราะฉะนั้น การดำเนินคดีนั้นเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่าง ผมรู้ว่ากลไกรัฐ จะอย่างไรก็ตาม ต้องการที่จะตัดการสามัคคีประชาชน ต้องให้การชุมนุมเนี่ยนะครับของคณะสามัคคีประชาชนนี้ ถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และใช้กลไกปฏิบัติการ IO ว่า พวกนี้มาเป็นพวกล้มเจ้า ทั้งที่เรามาเรื่องเดียวเท่านั้นคือขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์ทางการเมืองถัดจากนี้ไปนั้น การชุมนุมเนี่ยนะครับ ผมได้พยายามอธิบายกับบรรดาหมู่มิตรทั้งหลายว่า เหตุที่เรามาที่อนุสรณ์สถานเนี่ย เพราะไม่ได้ประสงค์ต้องการเอาคนมามาก พวกผมเนี่ยนะครับจะชุมนุมพันคนหมื่นคนแสนคน หลายแสนคนไม่ได้ยากสำหรับพวกผมนะครับในการระดมกันมาเนี่ยต้องบอกกันเอาไว้ก่อน แต่ที่ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ เพราะต้องการจะใช้ที่แห่งนี้เป็นการสื่อความ ไปยังพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งครองประเทศไทย ในฐานะนายกรัฐมนตรีกว่าร่วม7 ปีแล้วนั้น บัดนี้เนี่ยนะครับ พวกเราทุกคนไม่สามารถทนเห็นว่า พลเอกประยุทธ์สมควรจะอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ได้แม้กระทั่งวันเดียว แต่ถ้าเราไม่ดำเนินการอะไร พลเอกประยุทธ์จะอยู่ในตำแหน่งยาวนานอีก6 ปีเป็นอย่างน้อย อย่างมากนี่นะครับจะเป็น10 ปีเป็น14 ปี18 ปีบวก7 ปี ผมเรียนกับพี่น้องว่าณวันนี้เป็นการพูดเพื่อที่อธิบายความกับพี่น้องทั้งหมดสั้นๆว่า ไม่ว่าใครจะต่อสู้อย่างไร เราเคารพในสิทธิเสรีภาพอันนั้น เมื่อวานนี้เราต้องการหลีกให้กระบวนการที่เขาต้องการต่อสู้เรื่องรัฐธรรมนูญ เขาเห็นอย่างไรเรื่องรัฐธรรมนูญ ผมก็เห็นอย่างนั้น ผมเห็นว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ ประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าเรื่องการโละสว โละองค์กรอิสระ ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ และรวมกระทั่งคำสั่งอื่นใดของคสช.ผมเห็นชอบทุกข้อแต่ถ้าไม่ไล่ประยุทธ์ทุกข้อจะไม่มีวันจะได้ครับพี่น้องที่ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องทั้งหมดให้ความร่วมมือ ในการเขาระดมล้านชื่อก็ช่วยกัน ไม่มีอะไรขัดแย้งกัน มีข้อกล่าวหากันว่า พวกผมมาลดเพดานของนักศึกษาหรือไม่ ผมก็ยืนยันชัดเจนว่า ระบอบประชาธิปไตยสิ่งที่สวยงามที่สุด คือความแตกต่าง หลักการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ทำให้เราสามารถเดินไปได้ ใครเชื่ออย่างไร ก็ให้ต่อสู้ตามความเชื่อนั้นแต่เราจะไม่ขัดแย้งกัน ผมต้องการไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนอื่นเนี่ยนะครับต้องการสู้แนวทางอื่นใดให้เป็นเสรีภาพซึ่งกันและกันและอย่าขัดแย้งกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่าการต่อสู้นี้เป็นเรื่องที่ยาก วันนี้คนบนเวทีนี้ ถูกดำเนินคดี 28 คน ข้อหาผิดพรกฉุกเฉิน ความเป็นจริงแล้ว เหตุที่เรามาที่อนุสรณ์สถาน ทบทวนความจำกับกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง คณะรัฐมนตรี ซึ่งเป็นรัฐบาลได้ อันเป็นผลพวงของพฤษภา 2535 ได้มีมติยกพื้นที่นี้เพื่อจัดสร้างอนุสรณ์สถาน และให้กรุงเทพมหานครสำนักงานสิ่งแวดล้อม เป็นผู้ดูแลต้นไม้หญ้าความสะอาดต่างๆ ปรากฏว่า ประธานญาติวีรชนมาขอใช้พื้นที่นี้ ไม่ให้ แล้วเนี่ยนะครับก็พยายามอธิบายความว่าการชุมนุมนี้ ไม่ได้รับอนุญาต ทั้งที่เราก็แจ้งนี่นะครับทั้งตำรวจเขตพระนคร แจ้งเพื่อทราบทั้งสิ้น แต่ผมไม่ได้วิตกอะไร ผมนี่นะครับถูกดำเนินคดีก่อการร้ายนี่โทษถึงตายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้น กับพี่อดุลเขียวบริบูรณ์ประธานกรรมการญาติวีรชน ใช้อนุสรณ์สถานบรรจุกระดูกลูกตัวเองแต่ถูกดำเนินคดีเพราะไม่ได้รับการอนุญาตและมีความผิดตามพรกฉุกเฉิน ไอ้นี่เป็นเรื่องกระเทือนใจ แต่เอาละ ไม่มีใครจะไปไหวหวั่นใดๆทั้งสิ้น ประเด็นต่อมาครับ หลังจากนี้เราจะเริ่มกันอย่างไร ถ้าสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลาย หลังจากสงกรานต์ เราจะพูดเนี่ยนะครับโดยผ่านโซเชียลมีเดีย แล้วพี่น้องก็สามารถติดตามหรือจะเชิญพี่น้องสื่อมวลชน ไปร่วมรับฟังกันในการแถลงแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเสวนา การอภิปราย การพูดเป็นรายคน เพราะสิ่งที่เราต้องการจะทำเวลานี้ก็คือว่าการเปิดประตูให้กว้างมากที่สุด อย่างที่ผมเรียนว่าการปฏิบัติการของสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยนั้น เรากำลังทำในสิ่งที่ใครก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ครั้งสุดท้ายที่ประชาชนร่วมมือกัน คือเมื่อ 29 ปีที่แล้ว แต่ภายใน 15 ปีที่ผ่านมานั้น เราต่างมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมากที่สุด เราเองเนี่ยนะครับได้ต่อสู้กับคณะผู้มีอำนาจนำโดยพลเอกประยุทธ์นี้ เรารู้เลยว่า ถ้าประชาชนไม่สามัคคีกัน เราไม่มีวันจักชนะได้ แต่ถ้าประชาชนสามัคคีกัน ต่อให้10ประยุทธ์ก็ไม่พอมือความสามัคคีของประชาชน ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมได้บอกกับบรรดาหมู่มิตรทั้งหลายว่า เราต้องใช้ความอดทน พี่น้องของเราบางฝ่าย รอฟังคำพิพากษาศาลฎีกา เราให้เขาสิ้นกระแสความให้เขาสบายใจเขาจะได้ไม่วิตกกังวล บางฝ่ายขอคุยขอทำความเข้าใจก่อนไม่เป็นไรพวกผมมาล่วงหน้ากันได้ แต่เราคิดดีเพื่อชาติบ้านเมือง ไม่มีเรื่องส่วนตัวมาเจือปน ผมก็บอกว่าทุกฝ่าย ใน15 ปีนี้เราต่างมีประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดอันขมขื่นมิอาจลืมเลือนได้ ประวัติศาสตร์ให้อยู่กับองค์กรให้อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพียงแต่เรารู้ในขณะนี้กันว่า ถ้าประชาชนไม่สามัคคีกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ในตำแหน่งนายกต่อไปอีก6 ปี เพราะฉะนั้นเราต้องวางเรื่องของเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ รู้เพียงแค่ว่าเราต้องหยุดยั้งอำนาจของพลเอกประยุทธ์ให้จงได้ เพราะในช่วงที่ผ่านมานั้นพลเอกประยุทธ์ได้รับประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมกระทั่งบรรดาน้องๆนักศึกษาที่ไปหลงเชื่อพลเอกประยุทธ์ ว่าไม่เอาโทษมาตรา 112 แล้วท้ายที่สุดก็ไปเอาโทษ สถาบันก็เดือดร้อน นักศึกษาก็ติดคุกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมไม่อาจที่จะยอมรับพลเอกประยุทธ์ได้อีกต่อไป หลากหลายประเด็นที่ได้เรียนกับพี่น้องไม่ว่าเรื่องการกระบัดสัตย์ เรื่องการสืบทอดอำนาจ เรื่องรัฐธรรมนูญ ที่เขียนเพื่อพลเอกประยุทธ์แล้วรับปากว่าแก้ก็ไม่ให้แก้ ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้เราเองก็แลเห็นแล้วว่า ในส่วนของรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ยังไม่ได้มีความสำนึก ร่างของพลังประชารัฐจะเสนอแก้ไข โดยไม่แตะอำนาจของวุฒิสภา ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ตั้งเขาก็ไปเลือกพลเอกประยุทธ์วันนี้ยังต้องการใช้มาตรานี้ต่อไป ผมเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า นี่เป็นเวลาของประชาชนที่ต้องลุกฮือขึ้นมาจัดการ หลังสงกรานต์ เราคงจะได้มีเรื่องราวอธิบายกันมากมาย ส่วนการนัดหมายใหญ่อย่างไรนั้น ให้อดทนรอคอย วันไหนที่เราได้รับฉันทามติจากประชาชนทั้งแผ่นดินแล้วว่า เราพร้อมจะลุกฮือ พร้อมๆกันทั้งแผ่นดิน วันไหนก็วันนั้น ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนี้ ฉันทามติจากประชาชนจะบังเกิด ว่าคนในแผ่นดินนี้ เป็นจำนวนมาก ต่างเปล่งเสียงไม่เอาพลเอกประยุทธ์พร้อมๆกัน วันนั้นก็เป็นวันที่พลเอกประยุทธ์จะต้องไป กลุ่มสามัคคีประชาชน ได้ขับเคลื่อนเพียงแค่ปราศัยวันเดียว ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น พลเอกประยุทธ์เปลี่ยนชุดรปภ.ซึ่งใช้มา7 ปียังไม่มีเหตุผลเอานายทหารร21มารักษาความปลอดภัยใหม่ทั้งที่เรายังไม่ไปไหนอยู่ที่อนุสรณ์สถานอย่างเดียวแต่ว่าความกลัวมันได้เห็นชัดแล้วว่าพลเอกประยุทธ์กำลังเจอกับอะไรครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ไม่มีใครทราบว่าขั้นตอนการเอานายทหารร21เอามาอย่างไร แต่เป็นข่าวปรากฏของสื่อมวลชนทุกฉบับ ว่ามีการเปลี่ยนชุดรปภ.ซึ่งใช้ยาวนานกว่าร่วม7 ปี ทั้งหมดเป็นสถานการณ์ที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ในระหว่างสงกรานต์ ผมขอฝากไปยังทั้งสองฝ่าย ฝ่ายกลไกรัฐ ถ้ายังบิดเบือน กล่าวหาว่าคนที่มาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ออกไปนั้น เป็นพวกล้มล้างสถาบัน ผมจะจัดหนักหลังจากสงกรานต์ สองซีกฝั่งเดียวกันกับพวกผม เลิกติดนี่นะครับกับเรื่องหยุมหยิมเถิด ให้มองการไปข้างหน้า ว่าเรากำลังจะสู้กันเพื่ออะไร เพราะนี่นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องคิดเห็นเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกว่า หลังจากเราเนี่ยนะครับ ออกมานั้นถูกข้อกล่าวหาสารพัด รับงานมาลดเพดานบ้าง เป็นม็อบมีเส้นบ้าง ถามว่ามีเส้นอย่างไร มีเก้าอี้กับห้องน้ำ นี่เส้นในประเทศไทยมันตกต่ำกันถึงขนาดนี้แล้ว ไล่เปลี่ยนความคิดเสียเก้าอี้เนี่ยเราเช่ามาเองเพราะต้องการฟังสบายสบายในสวน รุ่นนี้หัวเข่าไม่ดีแล้วทั้งนั้นทำไมเราจะไม่รู้ผมก็หัวเข่าไม่ดี ห้องน้ำเนี่ยนะครับรถห้องน้ำตรงนั้นทบทวนอีกทีหนึ่ง ไม่มีการชุมนุมเขาก็จอดอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้มานานก่อนที่พวกเราจะมา เรามาหรือไม่มาเขาก็จอดอยู่ตรงนี้ ส่วนสน.ชนะสงคราม เขาขอยืมพื้นที่อนุสรณ์สถานพฤษภา35ใช้ชั่วคราวเพราะเขากำลังสร้างสน.ใหม่ กรรมการญาติไม่ขัดข้องพร้อมยกให้ไม่มีปัญหา เราขอใช้ห้องน้ำเนี่ยครับไม่มีใครใจดำถึงขนาดนั้น ผมเรียนกับพี่น้องว่านี่ไงฝ่ายเรามักจะมองกล่าวหานู่นกล่าวหานี่ อ้างสารพัดสุดท้ายผมก็ถูกดำเนินคดี112และคุณจะกล่าวหาอะไรทุกคนบนเวทีนี้ยกเว้นทนายความ ถูกดำเนินคดีผิดพรกฉุกเฉิน เราก็เหมือนทุกคน บ้างก็บอกว่าทำไมไม่มีคอฝอ ผมบอกคอฝอมันจะมาทำไมเราชุมนุมอยู่ในสวน แต่ถ้าเราไปทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าตู้คอนเทนเนอร์คอฝอมันก็มีเหมือนกับทุกการชุมนุมแหละครับพี่น้องเอ๋ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันปีใหม่ไทยกลับไปคิด ว่าจะเอาประยุทธ์ออกไปก่อนหรือไม่ ถ้าประยุทธ์ยังอยู่รัฐธรรมนูญจะไม่ได้รับการแก้ไขอย่าว่าทั้งฉบับมาตราเดียวก็ยังไม่ได้ครับพี่น้องทั้งหลาย ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า หลังจากสงกรานต์พวกเราจะสื่อความกับท่านทั้งหลาย ถ้าโควิดยังระบาด เราก็จะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดีย นัดหมายกับพี่น้องสื่อสารมวลชน ถ้าโควิดเลิกระบาด เราจะเริ่มปฏิบัติการนะครับกันต่อ ความจริงวันนี้เป็นวันดีที่สุด ที่จะได้ทบทวนให้สติพลเอกประยุทธ์ วันนี้เป็นวันครบรอบ 29 ปีที่พลเอกสุจินดาขึ้นในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และ พลเอกสุจินดาอยู่ได้ 47 วัน ผมอยากจะบอกพลเอกประยุทธ์ว่า ให้นับวันนี้เป็นต้นไปคุณก็ไม่น่าจะอยู่เกินสุจินดาภายใน 47 วันนี่แหละครับพี่น้องหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้มั่นใจตัวเองไว้มากๆดูถูกประชาชนเอาไว้มากๆกล่าวหาประชาชนเอาไว้มากๆแล้ววันนั้นคุณจะรู้ว่านรกมีจริง ผมเรียนกับพี่น้องว่า ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน เราจำเป็นจะต้องยุติกันไว้ก่อน เป็นการพักเอาไว้ก่อน และจะกลับมาหลังสงกรานต์ จะเป็นวันไหนอย่างไรนั้น เราจะแถลงให้กับพี่น้องทราบต่อไป เพราะฉะนั้น เราต้องสร้างความชอบธรรม ถ้าเราเนี่ยนะครับฝืนความรู้สึกกระแสสังคมที่ถูกสร้าง เราจะกลายเป็นพวกที่ไม่มีความชอบธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องแสดงว่าเรามีความชอบธรรมคนที่ไม่ชอบธรรมก็คือรัฐบาลนั่นเองครับพี่น้องหลาย ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องกันอีกครั้ง ว่าเราจะต้องยุติกันอย่างรวดเร็วด้วยความเข้าใจ แต่นี่ไม่ได้มีผลว่าเราต้องชนะวันนี้วันพรุ่งนี้ เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นในขณะนี้ แต่เพื่อว่าเราให้ความร่วมมือ เพราะปฏิบัติการทุกอย่างในฐานะพลเมือง แต่ว่าหลังจากนี้ไป นะครับหลังจากที่โควิดทุกอย่างมีความชัดเจน เราก็จะกลับมาเริ่มต้นณสวนแห่งนี้อีกครั้ง แต่ไม่ใช่เฉพาะสวนแค่นี้ วันไหนที่เราพร้อมกันทั้งแผ่นดินวันนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาถ้ายังอยู่ก็เจอกับของจริงคือประชาชนอย่างแน่นอนครับพี่น้องหลาย ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วเราไว้พบกันพี่วีระมีอะไรส่งเสียงนะครับเอาละครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนเปิดเพลงนะครับราชดำเนินส่งท้ายพี่น้องเถิดนะครับแล้วพบกันหลังสงกรานต์ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ